โตโยต้าอินโนว่าค่ะมาเปลี่ยนโช้คหน้าหลังคันนี้ลูกค้ามาจากจุฬาเลยค่ะ เดี๋ยวรอชมนะ
มาค่ะ เริ่มเลย สำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าติดต่อมาทางเพจเมื่อวานว่าวันนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโช้คที่ร้าน ทางเราก็ได้ทำการเช็คของแล้วก็แจ้งไปว่าลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็เมื่อเช้าลูกค้าก็เข้ามาตามเวลาจริงๆค่ะมาตอนเช้า เมื่อเช้าแต่ไปส่งลูกมาค่ะ กลับมาไม่ทันและแฟน ขึ้นหน้าถอดโช้คหน้าไปข้างนึงแล้ว ออกมาเกือบไม่ทัน <laughs> ก็พอดีทันอีกข้างหนึ่งเพราะว่าอีกข้างหนึ่งเขายังไม่ได้ถอดแต่ก็ไปทำการถอดค่ะ โช้คหน้าขวาตำแหน่งเดิม ถอดโช้คให้ลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ แดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจำวันที่ 29 ธันวาแล้วค่ะใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ เราร้านก็ยังไม่หยุดค่ะเปิดให้บริการเหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็เปิดค่ะ30 ธันวาก็ยังเปิดอยู่ค่ะยังไม่มีแผนไปเที่ยวไหน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะถอดโช้คเรียบร้อยแล้วก็ยกมาให้ช่าง กดสปริงออกเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมค่ะกดสปริงออก เพื่อทำการใส่โช้คใหม่เข้าไปค่ะ ก็เดี๋ยวดูกันเนาะ สำหรับท่านที่ถามกันเข้ามานะคะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนร้านสตางค์ล้อโตร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 3 ค่ะ สำหรับโช้คที่ร้านที่ลูกค้าใส่ก็จะเป็น PT Auto Speed แกน 20 ค่ะเป็นโช้คน้ำมันล้วนค่ะประกันรั่วซึมให้ 1 ปีเหมือนเดิมมีประกันแปะไปให้ที่โช้คถ้ามีปัญหาลูกค้าสามารถกลับเข้ามาเคลมที่ร้านได้เลยทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ไม่มีการซ่อมแต่ใดๆมีของเลยก็เปลี่ยนให้เลย สำหรับตอนนี้ก็ดูช่างแบงค์ ประกอบโช้คไปก่อนนะคะ <laughs> ใส่สปริงโช้คไปก่อน เสร็จแล้วข้างหนึ่งป่ะเราไปประกอบกันอันนี้จะเป็นโช้คทางด้านซ้ายค่ะ ข้างที่ช่างได้ถอดช่างแบงค์ไว้ถอดไว้เพราะว่าของต่ายจะเป็นทางด้านขวาแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะข้างไหนเสร็จก่อนเราก็ใส่ข้างนั้นเพราะว่าโช้ควีโก้เนี่ยมันจะมีบังคับซ้ายขวาเพราะต้องใส่สายเบรกกับสาย ABS ค่ะ ก็เอามาใส่ ให้ลูกค้าค่ะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังทำการประกอบให้อยู่ เนี่ยเก้าอี้มันสูงไม่ได้เราก็ต้องมุดเข้าไปทั้งตัวเลยค่ะ จะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเก็บของใส่ล้อค่ะ เอาล้อใส่คืนให้ลูกค้า เสร็จแล้วค่ะ น็อตให้แน่นเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูฝั่งโน้นฝั่งนี้ทางขวาช่างแบงก์ก็เสร็จพอดีกำลังใส่ล้อเหมือนกันค่ะ ก็พอดีเลยเดี๋ยวเราก็จะทำการลง ขึ้นแม่แรงเพื่อจะลงรถ ก็จะเป็นระยะเดิมของรถที่ใส่มาเลยค่ะตรงเท่าเดิมเลย standard เสร็จแล้วไปดูด้านหลังต่อ ทางนี้ช่างก็กำลังทำการ ใส่โช้คหลังอยู่ค่ะ โช้คหลัง อินโนวาค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะวันนี้แดดมันร้อนมากเลย รอช่างประกอบลูกยางค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในตัวรถค่ะ นี่ถอดมาได้ข้างหนึ่งแล้ว ก็จะดึงขึ้นมาค่ะ เพื่อจะได้เสียบขึ้นไปข้างบนได้ สังเกตไหมอินโนวามันจะเป็นเดือย โช้คหลังอินโนวามันจะเป็นเดือย จะไม่เหมือนโช้คกระบะทั่วไป นี่ค่ะ ช่างเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็กำลังจะถอดทางด้านขวาค่ะ ดูสิ อินโนวามันไม่สูงเนอะรถมันต่ำเช่า ก็เข้าไปได้แค่ครึ่งตัวเอง โอ้ยน่าสงสารจังเลย แต่ก็ยืนบังแดดข้างนอกให้ แล้วก็รอถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโช้คหลัง ก็เตรียมตัวส่งงานได้ค่ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ ธิดาเซอร์วิสเราให้บริการค่ะ